สวัสดีครับผมชื่อ นายชลิตชาติแดง ชื่อเล่นชื่อกายครับอยู่ คณะเกษตรศาสตร์สาขาสัตวศาสตร์มหาลัย อุบลราชธานีครับอายุสิบแปดย่างสิบเก้าครับเป็นคน บ้านดอนใหญ่ตำบลขุลุอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อ๋อมาตรการเนาะ
ครับผม
ไอ ชีวิตประจำวันส่วนใหญ่แล้วก็การใช้ชีวิตอ่าในรั้วมหาลัยของเราช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อก็มีเรียนแล้วก็ มีฝึกงานลงแปลงครับพืชไร่พืชสวนครับผม
อ๋อก็คือเราเรียนเกี่ยวกับสาขาค่ะอ่าเกษตรอ่าคณะเกษตรศาสตร์เนาะเป็น
ครับเกษตรแต่ว่าปีแรกเขาให้เรียนรวมครับผม
อ๋อให้ให้เรียนรวมเนาะตอนนั้นเราเจอกันครั้งแรกกับหลวงตาที่ไหนนะ
อ่าครั้งแรก ครั้งแรกจริงๆเจอ เมื่อปีหกหกครับผม
อ๋อเจอเจอมาก่อนแล้วแต่ว่า
ครับ
ทีเนี้ยตอนนั้นที่มามหาลัยก็คือมาที่คณะเกษตรศาสตร์เนาะ
ครับผม
โอเค แล้วก็ เผอิญเนาะเราได้รับทุนนะครับผมเป็นไงคิดว่าตัวเองจะได้รับไหม
ครับผม อ่าไม่เคยคิดเลยครับ
<laughs>
ไม่เคยคิดว่าจะมีถึงวันนี้เลยครับ
ครับผม
มันเกิน อ่าเกิน <laughs>
ได้เลยพูดได้เลย
มัน มันเกิน เหมือนสิว่าจังไหนล่ะครับ มันเว้าเป็นคำเว้าบ่ออกนะครับ
ตอนเนี้ยที่เราได้รับทุนไปอะครับเราคิดว่าเราจะจัดการจัดสรรอะไรกับในส่วนเนี้ยอะไรยังไงบ้าง
ก็จะ ใช้เงินส่วนนี้ อย่างมีสติที่สุดแล้วก็ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับผมทั้งตัวเองและ คนรอบข้าง
ปกติเราอยู่บ้านเนี่ย นะครับผมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะทำงานหรืออะไรเงี้ยก็คือเราจะมีการช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านอะไรยังไงบ้างอะครับ
โอ้ช่วยถือว่าช่วยเยอะมากครับเพราะว่า ตอนเช้าเนี่ยที่บ้านจะเปิดร้านซ่อมรถนะครับก็ตื่นมาเปิดร้านแล้วก็ ซ่อมรถครับผมซ่อมรถแล้วก็ช่วงหลังๆนี่ ครอบครัว ไปขายของที่ตลาดเช้าครับผมก็ได้ตื่นแต่หกทุ่มหกทุ่มครึ่งไปขายของเสร็จกลับบ้านเจ็ดโมงครับ
เนาะธรรมชาติ
ครับช่วงปิดเทอมม หกเทอมสองนะครับ
อย่างนี้คือพ่อพ่อแม่รับรู้ไหมว่าเราแบบได้รับทุนอะไรเงี้ยได้บอกท่านไหม
รับรู้ครับผมตั้งแต่วันแรกเลยครับได้มาผมก็บอกทุกคนเลยครับ
อืม อืมประหยัดคุณพ่อคุณแม่ไปได้เยอะเลยเนาะ
ครับผม
ความใฝ่ฝันในอนาคตนะครับน้องกายทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้สาขานี้
ทำไมถึงเลือกเรียนเพราะว่า อ่าบ้านดอนใหญ่มันจะติดกับปศุสัตว์อำเภอครับผม ได้เห็นการทำงานของพี่ๆที่เป็นสัตวบาลแล้ว มันชอบครับผม
อ๋อก็คือ
แล้วก็ที่บ้านก็เลี้ยงวัวด้วยครับ
อ๋อเราเราคิดว่าคือที่เราไปเรียนไปคือเราจะกลับไปพัฒนาท้องถิ่นของเราให้มันดียิ่งขึ้นเนาะ
ครับ
อ๋อครับผมอ๋อ
ครับผมแล้วก็ถ้ามีอนาคตก็อยากจะ ไปบวชแบบไม่มีห่วงครับ
อ๋อไม่มีห่วงเลยเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้เดี๋ยวอ่าพี่ขอสอบถามเรื่องของการอ่าดูลมแล้วก็ปฏิบัติเพราะว่าจริงๆเราเคยเจอกันคร่าวๆมาแล้วก็รู้สึกว่าคำพูดหรือว่าคำตอบอะไรเงี้ยบางทีมันก็กินใจเนาะมันทัดใจอยากจะให้ขยายความคร่าวๆหรือว่าตามความรู้สึกเราหรือว่าแนะนำเพื่อนๆที่ดูอยู่ในการที่จะอ่าทำยังไงทำไมเราเป็นวัยรุ่นเรายังอยู่ในการเรียนแต่ว่าเราจะใช้เวลายังไงในการที่เราจะดูลมหรือปฏิบัติอะไรอย่างนี้ครับผม
ครับผม ครับ เอ่อ สำหรับผมนะสาเหตุที่ผม เข้าหาธรรมะก็คือว่า มันทุกข์ครับผมมันทุกข์แล้ว มันหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ครับก็เลยตั้งคำถามกับตัวเองว่า คนเราเกิดมาทำไม แล้วก็เริ่มศึกษา คำสอนของศาสนาครับ ว่ามันเป็นยังไงก็ ตอนแรกก็ศึกษาเกี่ยวกับปฏิปทาของหลวงปู่มั่นครับพุทโธฝึกพุทโธ ก็ฝึกแล้วครับมันก็นั่งสมาธิมันเห็นใจตัวเอง หลายๆอย่างครับแต่ว่ามันยัง ระงับอารมณ์ไม่ได้ ครับ มันมันเข้าสมาธิได้ครับแต่ว่ามัน อารมณ์ข้างนอกเราก็ยังไหลไปอยู่นะครับแล้วพอมาดูหลวงตาหลวงตาให้ดูลม เข้ากับพุทโธมันก็ ใช้ได้หลายอย่างครับมัน ดูลมมันดูได้ตลอดครับ
แล้วการดูลมที่หลวงตาแนะนำเนี่ยในในความเข้าใจแรกของเราเลยเราเข้าใจเลยไหมว่าท่านต้องการสื่อถึงอะไรหรือว่า เราพยายามหาว่ามันคืออะไร
การดูลม อานาปานสติ เนี่ย ผมก็ได้ฟัง จากหลายๆครูบาอาจารย์นะครับหลวงตามหาบัวหลวงพ่อฤาษี อานาปานสตินี่เป็น มงกุฎของกรรมฐานทั้งสี่สิบนะครับผม ก็ได้ฟังมาคร่าวๆครับแล้วก็มา รู้สภาวะจากหลวงตานี่นะครับผม มันก็ ทำให้เราไม่ไหลไปกับอารมณ์มากครับผม
แล้วการที่เราปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยครับมันช่วยส่งผลอะไรกับการที่เราเรียนอยู่ไหมครับมีส่วนช่วยไหม
มีมากครับเวลาที่เราต้องการจะใช้สมาธิแบบนี้ครับมัน มันมาให้เลยครับสมาธิมันมาให้เลยมันไม่ฟุ้งซ่านเลยครับ
ก็คือเวลาสติมาก็คือปัญญาเราจะมาด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับผม
โอ้โห แล้วน้องกายมองเห็นอะไรในตัวพระสิ้นคิดแล้วก็อยากให้แสดงมุมมองทัศนคติอ่าเพราะว่าพี่อยากพี่อยากรู้ความคิดในมุมมองของวัยรุ่นเนาะอย่างเราว่าอ่าเรามองท่านแบบไหนหรือว่าเราเล็งเห็นอะไรในตัวท่านบ้างในสิ่งที่ท่านทำหรือพยายามที่จะช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆครับ
ครับผม มุมมองที่ผมมีต่อหลวงตานะครับ อ่า คือว่าท่านเป็นคนเป็นพระที่ พูดจริงทำจริงไม่อ้อมค้อมครับ พูดตรง อ่า และก็ไม่ได้เสแสร้งไม่ได้มารยาครับท่านเป็นคนที่ตรง พูด โอ้ย พูดแทง ใจมากครับ แล้วก็ท่านสอนได้ตรงครับตรงกับที่พระพุทธเจ้าสอนครับ ไม่มีการออก นอก พระองค์อื่นอาจจะขลังอาจจะศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าหลวงตาของผมเนี่ย ปล่อยครับ แล้วก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ครับแล้วก็ ประมาณนี้ครับผมมันไม่เหมือนองค์อื่นนะครับ
ที่เราเคยรู้จักมาใช่ไหม
ครับผม ท่านสุดยอดครับไม่เอาพิธีกอกพิธีกรรมอะไรเลยครับ เป็นการแหวกม่านของพระพุทธศาสนา อีกแบบหนึ่งครับแต่ว่าก็ไม่ได้ ผิดแปลกจาก หลักธรรมนะครับผม ไม่หนำซ้ำยังเดินทางตรงอย่างเดียวนะครับไม่ได้ออก ข้างป่าไม่ได้จอดแวะไหนด้วยประมาณนั้นครับ
แล้วเรามองเห็นอะไรในตัวเองและคิดว่ามีเรื่องไหนที่เราควรจะปรับแก้อะไรแบบนี้ในตัวเองเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับ
เคยครับผม เรื่อง อารมณ์เนี่ยครับเรื่องการ ไหลไปกับอารมณ์เนี่ยครับไหลไปกับความคิด เพราะว่าเรายัง ไม่ปฏิบัติมากพอครับบางจังหวะบางเวลามันก็ไหลไปอยู่ครับ ก็จะพยายามปฏิบัติให้มากครับ เรียนรู้ให้มากปฏิบัติให้มากครับประมาณนี้นะครับ
ส่วนใหญ่ชอบเรื่องของหลวงตาเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรตั้งแต่ฟังมา
ชอบที่สุดก็เกี่ยวกับ เรื่องอานาปานสตินะครับผม
อานาปานสติเนาะ
เรื่องสิ่งลี้ลับเรื่องพญานาคเรื่อง เทวดามาบีบคอท่านตอนสูบบุหรี่นี่ก็ชอบครับแต่ว่ายังเป็นรองตอนหลวงตา คุยเรื่องอานาปานสติครับผมผมชอบฟังมากเลยเรื่องอานาปานสติ
อ๋อ เราอยากตอบอะไรไหมที่นอกเหนือจากที่พี่ถามมา
เอ่อ ก็อยากบอก คนรุ่นใหม่ว่า การที่ อ่าอย่างนอก ก็อยากจะบอกกับคนรุ่นใหม่ที่มองศาสนาเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมเป็นปรัชญาแบบนี้ ว่ามันไม่ใช่ครับผมศาสนาพุทธคือใจคนครับ อ่า ทุกศาสนาพุทธคือธรรมธรรมะก็คือธรรมชาติครับมัน ทุกอย่างมันเป็นธรรมะครับถ้าเรามองออกจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของพระของชี ญาติโยม แต่ว่ามันเป็นเรื่องของทุกคนครับเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันครับ สิ่งที่เราคิดอาจจะไม่สิ่งใช่สิ่ง ที่แท้จริงสิ่งที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิด ของที่ไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีครับลองปฏิบัติลองหาดูด้วยตัวเองก่อนครับ ทุกอย่างมันเป็นปัจจตังเห็นด้วยตัวเองครับ
อยากจะให้น้องกายนะครับเชิญชวนวัยรุ่นยุคใหม่นะครับผมหัวใจใฝ่ธรรมให้หน่อยว่าการที่เราเป็นวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกวันนี้นะครับผมคือโลกเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งโดยที่เขาอาจจะมองว่าแบบที่น้องกายเกิดมาก็คือเรื่องของศาสนาหรือว่าธรรมะอะไรเงี้ยมันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของพระของชีอะไรเงี้ยเนาะโดยที่จริงๆแล้วมันคือเรื่องของทุกคน
ครับผม อยากจะบอกคนรุ่นใหม่ว่าให้ หันมาดูจิตใจตัวเองให้มากๆครับผม คิดดีทำดีครับเหตุที่ได้ผลที่ได้ก็จะดีครับ คิดเลวทำเลว เหตุเลวผลมันก็เลวครับผม ออยู่กับตัวเองให้มากๆครับอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วชีวิตจะมีความสุขเองครับ
เคย เครียดไหมครับกับชีวิตหรือว่าแม้แต่เรียนมาอะไรเงี้ยเครียดจนอยากที่จะแบบอะไรขาดสติในการที่จะทำอะไรบางอย่างอะไรลงไปอะไรครับ อยากจะ อยากจะให้น้องพูดหน่อยว่าในส่วนของที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเรามีวิธีจัดการอารมณ์ความรู้สึก ความเครียดความกดดันของตัวเองยังไง
ผมเคยนะครับตอนมัธยมที่แบบว่า อ่า ตอนนั้นมีแฟนแล้วแฟนทิ้งครับมันทุกข์มากเลยครับมันทุกข์จนแบบ อกจะแตกนะครับ แล้วมันก็ถามตัวเองว่าคนเราเกิดมาทำไม อะไรคือแก่นสารจริงๆของชีวิต นะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็เราก็มาเห็น คุณค่าของธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วก็นำมาปฏิบัติครับผมปฏิบัติก็แนวทางอานาปานสติของหลวงตาสินทรัพย์ครับ ครับผมทำง่ายครับทำง่ายทำได้ตลอดทำได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม มัน เห็นผลจริงๆครับ
แล้วตอนที่เราคบกันกับแฟนนะครับคิดว่ารักกันจริงๆไหมครับ
อ่าตอนแรกคิดว่ารักจริงกันจริงๆครับเพราะว่าแต่ว่า มันแบบ พอเอาเข้าจริงๆมันก็มีแต่ว่ารักตัวเองครับ รักตัวเองแบบว่าอยากให้เขามารักเราแล้วเราจะไม่ทุกข์ประมาณนี้ครับ มันไม่มีหรอกครับที่ว่าไปรักคนอื่นแล้วแบบหวังดีกับคนอื่นไม่มีมีแต่หวังดีกับตัวเองครับ เรารักกับเขาเพื่อที่จะให้เขามาให้ความสุขเรา ถ้าเขาไม่ได้ดั่งใจเราเราก็ทุกข์นะครับมันมันรักตัวเองครับมันไม่รักคนอื่นนะครับ แต่ว่ามันเป็นแค่มารยาของตัวเองครับที่คิดเข้าข้างตัวเองเท่านั้นเลยครับ ที่แท้จริงมันก็รักตัวเองนะครับ
อยากจะให้น้องกายพูดถึงประเด็นดราม่าเนาะในในช่วงนี้เลยก็กำลังร้อนแรงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของหลวงตานี่แหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถวายรถหรูหรือว่าถวายเงินบ้างนั่นนู่นนี่บ้าง น้องกายมองยังไง เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
อ๋อ ประเด็นรถใช่ไหมครับผม ประเด็นรถนี่ผมครับผมนะครับตัวผมติดตามหลวงตามา ก็ถือว่านานนะครับสองปีกว่าแล้ว ผมว่ามันธรรมดามากเลยนะครับผม มันเทียบไม่ได้เลยกับที่หลวงตาท่านสละออกไปครับรถแค่เจ็ดล้านหลวงตาท่านบริจาครถประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบคันนี่มัน มันเทียบกันไม่ได้ครับผม แล้วก็ถวายเงินท่านก็ รับมาท่านก็ทานออกหมดครับท่านไม่ได้เก็บไว้กับตัวเองเลยครับ ท่านทำให้เห็นครับไม่ใช่ว่า คนเราเหรียญมันมีสองด้านเสมอครับอย่ามองแค่ด้านเดียว ถ้าจะมอง ท่านแค่เรื่องรถนี่ทำไมไม่มองเวลาท่านบริจาคให้สังคมทำให้สังคมบ้างนะครับ ข่าวนี่มันก็ ที่ท่านว่า ข่าวอย่างว่า ข่าวหลายทำฟรีข่าวดีเสียตังค์อย่างประมาณนี้ครับ
โอเค
ประมาณนี้ครับสื่อทุกวันนี้มันไม่ค่อย ที่จะนำเสนอด้านดีๆเท่าไหร่ครับเพราะว่าข่าวดีมันขายไม่ออกครับมีแต่ข่าวเสียหายที่ขายออกครับ และคนเราก็เห่อตามกระแสนิยมครับ ไม่รู้จักดูจิตดูใจตัวเองนะครับว่ามันทุกข์ สุดท้ายนี้ผมขอฝากคลิปนี้ของตาครับผมจะเอา ทุนก้อนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่น ให้ได้มากที่สุดครับ และผมสัญญาว่า จะทำความดี ให้ถึงประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านอื่นผู้อื่นให้ได้มากที่สุดครับผมขอบคุณครับ